สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อุ้ย ค่ะแอดเองนะคะโอ้วันนี้เหมือนอากาศหนาวเลยพี่น้อง
ลงมา
หนาวอ่ะ
โอ้วันนี้หนาวมากเลยวัน
ช่างใหญ่ขึ้น ปีนหลังคาแล้วค่ะ
ฮะ
นี้หนาวมากเลย
เอาลิงโทน
อะไร
เข้ามา
ลิงโทน ขึ้นหลังคาแล้วนะคะเพื่อน เพื่อนอยากกินแกงก็ไม่ได้
โอ้โหขึ้นหลังคาแล้ว
เจ้าบ้านเจ้าเลยให้เรามีเงินจ่ายค่าไฟข่อยอยู่
ไม่ได้ รีบ ทำ
เอา
แตะกับฝนนะคะ
ก็เทียบ
โอ้
เงื่อนข่อยแล้ว
วันนี้ดูบรรยากาศครึ้มมากเลยนะทุกคน
มันสะดวกนี่สะดวกกันนี่เนาะตีนเหม็นที่ใจนี่
เหมือนฝนจะตกเลยนะ
เออก็จะดมแล้วเนาะ
โอ้โหมันยังกินข้าวแล้วถอดแล้ว
จะ
ห้า
ผู้เดียวเนาะ
ไม่ได้กินน้ำเนาะ
มันจะพึ่งป้าไหน โอ้ย
เราก็บอกเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่มีแสงแดดเลยอ่ะ
กับหอมตีนเพื่อน้ละ
ฝนมาแล ว
เออ
ไม่ยังบาดนี่ขึ้นมาอยู่หลังบ้านบาดเนี่ย ฮือ ฮือย่ามฝนสิตกนี่นะ
บ่มีฝน
ไม่มีฝน
อากาศ ดี
โอ้โห
ไอ้
หนาวจริง
ลูกน้องโทรหาที่โกด่วนเลย
เปิดโทรศัพท์ก่อนโทรสุ่มสี่สุ่มห้าโทรเลยบอก
โทรศัพท์ไปเว้ย โทรศัพท์ไปอยู่นั่นน่ะ
เขาจะฮือให้จังเลย
โทรหาจิโกด่วน
ฮะ
ฮือให้จัง
ช่างใหญ่โทรหาจิโกด่วนนะ มีงานใหญ่ โปรเจกต์ใหม่ <laughs> รื้ออีกแล้ว
ให้สูง ให้ยังสูง
กล้าแล้ว
อะไรอีกบาดนี้เฝ้าฮือตอนนี้
ฝนมา
ไม่เดี๋ยวฝนตกแม่
โอ้ยกำลังเงียบหลายเนี่ยว่ะ
บรรยากาศเขาฝนจะตกครึ้มมากเลยนะดูนะพี่น้อง
ลงบรรยากาศแล้ว นี่ตอนแรกพอได้10 นาที
ดูฮะวันนี้ไม่มีแสงแดดเลยมีแต่ลมเย็นและ ความเย็นจริงๆ อุ้ยเราอยู่ในห้องอุ่นนะ แต่เดินออกมาโอ้โหหนาวมากเลย
อารมณ์จากว่า
โอ้โห พอแล้ว
ไอ้บุ๊กบอกมือนู่นะ
คือแล้ว
มันนู่นนี่มันอยู่ไหน
อ่ะเอา
อ๋อ
รู้
แล้ว
เอารถอยู่รถอยู่
เหรอเห็นเลยนะ
รถอยู่
ลูกแม่
เอาลำโพงไม่เปิดด้วยจ้าชี
อ๋อ
ลำโพงไม่เปิดมาลำซิ
รอดมา
<laughs>
พ่อเดี๋ยวลูกพ่อเดี๋ยวลูก
จ่าเอ็มมาแล้วนะจ่าเอ็มมาแล้ว บ้านไม่เฮือนแล้วพี่น้อง อ่ะปลุกลูกชายแม่ปลุกลูกชายนะ ยาชีไปปลุกลูกชายแล้ว โอ้ยสามมือแล้วเด้อ เป็นจังได้ ไปแล้วไปปลุกลูกชายแล้ว เร็วงานเข้างานเข้า
เห็นมันไหน แล้วเนี่ยไปบางที
ไปบางมีรองเท้าไหมรองเท้าอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ไม่มี
เอา
เข้าห้องน้ำแล้ว เข้าห้องน้ำแล้ว
ปลุกตื่นนะเพราะว่า ช่างใหญ่จะ ทำงานนะนี่ต้องใช้แรงผู้ชายนะพี่น้อง นี่นะเพราะว่าต้องใช้แรงคนตัดด้วยนะคะตัดเหล็ก
ออกไปข้างหน้ากัน
ป่ะ เดี๋ยวเรา <laughs> ตื่นแล้ว เจอเสียง เราไปเอารถเข็นเราก่อน ไปเก็บเงินเก็บทองก่อน โอ้ยอากาศเย็นอากาศเย็นนะครับพี่น้องอุ้ยอากาศเย็นอย่างนี้เห็ดออกเยอะยะ
ไม่ออก
ไม่ออกอ๋อเมื่อวานเก็บแล้ว
เก็บแล้วเมื่อวาน
เมื่อวานลักเห็ดไปแล้ว
หลักเก็บแล้ววันนี้ไม่ออกวันนี้หนาวไม่ออก
คุณนายให้ลักเห็ดแล้วนะเมื่อวาน วันนี้ก็เดี๋ยว ประมาณ ใกล้ๆเที่ยงแล้วค่อยไปผัดเห็ด ไปเดี๋ยวเราไปเอาเงินทองเรานะคะ โอ้ย่าดูดอกนี้ โอ้ ปาดพี่น้อง ดอกจำปีหอมมากเลย ส่งกลิ่นหอมเยอะเลย โอ้โหหอมมากเลยนะคะดอกจำปีนะพี่น้องนี่ดอกจำปีโอ้ยดูนะคะ มีหน้าเขาบอกว่าปลูกดอกจำปีไว้หน้าบ้านจะหอมหอม หอมจริงเลยนะคะ หอมมากๆเลย เดี๋ยวไป โอ้เมื่อวานเราไม่ได้เก็บเงินเก็บทองนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปปัดฉิมนะคะที่โรงเรียนน้องฟาง นะไม่ได้เก็บเงินเก็บทองเลยวันนี้ต้องตะเวนเก็บแล้ว เอ้าเฮ้ยปุ๊มาแล้ว โอ้โหปุ๊บอกว่าไปรดน้ำมนต์มาครับพี่น้อง โอ้โห morning morning วันนี้อากาศเย็นหรืออากาศ โอ้โหอากาศหนาวมากเลยพี่อยู่ในห้องอุ่นๆพอเดินออกมาป๊าด โอ้โหพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราเปิดร้านก่อนนะคะทุกคน เปิดร้านแล้วว่าจะได้เข้าไปด้านในได้อย่างสะดวกวันนี้ลมหนาวมากเลย โอ้โห เย็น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  แขนยาวก็ไม่ได้เอามาด้วยนะคะ โอ้ ลมหนาวลมหนาวลมหนาว ตอนนี้ก็เปิดร้านแล้วนะคะทุกคน ช่างใหญ่ก็กำลังรื้อหลังคานะคะทุกคน ช่างใหญ่กำลังรื้อหลังคานะคะ ดูบรรยากาศนะที่ทุ่งนาเวลานี้นะคะ เหมือนลมหนาวอู้ลุงวางมาแล้ว Morning โอ้โห มาถึงเมื่อคืนนี้ นะ เนี่ยมาถึงก็นี่ต้องรดน้ำนะเพราะพ่อฟื้นยังไม่มานะคะทุกคน นี่นะใช้ด้วยนะคะ ด้วยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ โอ้ย แอนคิดผิดแล้วนะคะ ที่ไม่ใส่เสื้อแขนยาวนะ คิดว่าอากาศมันจะไม่หนาวนะทุกคน เดี๋ยวขนเงินขนทองแล้วจะกลับไปใส่เสื้อก่อน หนาวหนาว <laughs> ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้กับ ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมรถแล้วนะคะ เราก็จะไปเก็บเงินเก็บทองตามจุดที่ ของเรานะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ